เฮาบ่มีเสียมันนี่
นี่
อ่านี่
อ๋อ เขาจะได้พักมันก็เขาเถาเลยเนาะ
อืม
เปิดออกให้ใบใหม่ที่เราเห็นบอก
ถึงไหม ผีป้าพี่แบบนี้ นี่มีแต่ดอกนี่
เปิด จะเปิดได้ไหมเปิดใบใหม่ที่ยายหล่ะเดินบอกเขาเห็น
อ๋อนี่ก็ยังดอกสูงๆอยู่
นี่
โอ้
นี่
อ้าว
อันกูเอาวันเนี่ย
อ้าว
นี่นี่บ่นี่นี่ปวด
โอ้สิ
เออ มันออกเป็นจุ่มฉันมันเนี่ยเอาเด้อมาแล้ว
เห็ดปวกธรรมชาติ
นี่คือธรรมศาสตร์ซื้อได้อยากจะกระติบเนาะ
นี่ เห็ดป้า
ได้แล้วมันหกสิบหกสิบเลยเถอะ
บ่ได้ ครับ
กูซื้อใส่แดงยังหกสิบ
ต่อบ่เป็นนะ
หกสิบพัน
ก็จะเขียนใส่ในผ้ามันดอก
ได้หลายวีดอกตีนทางไหนเลย
แม่อร่อย
กราบสบายดีสบายดีเนาะโดยมื้อนี้ก็พบกับน้องแพรวพาลุยอีกแล้วโดยเนาะ มื้อนี้ก็พบกับน้องแพรวพาลุยคือเก่าคือเดิมเนาะเฮาก็อยู่ที่ป่าที่ดงมื้อนี้เฮาก็มาหาเห็ดปวกเนาะได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกหลายหลายในตลาดก็คนขายหลายหลายเนาะพุ่น อ่า โดยอ้าวผู้บ่ให้ไปกันเสียเวลาเฮาไปหาไปเบิ่งไปชมกันเลยเด้อโดยก่อนสิไปหาไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพรวด้วยเด้อเนาะโดยเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะโดย โดยเนาะ ตอนนี้ฮะก็อยู่ ป่ายังก็ หน้าบ่อไก่บ่ สบายดีเด้อน้องสาธิต
สบายดี
เมื่อยอย่างมาเนาะสบายดีน้องแอ
สบายดี
เฮ็ดหยังอะนะฮะแม่น้องแพรว หาหน่อไม้ กับแม่ซุป ย่างมาแต่เฮือนน้องแพรวผมแถวว่านะผมย่างมาป่าหาหาก็ฮอดขานป่าที่หนึ่ง โดยเนาะเฮาหาป่านี่ กับบ่มีผู้ แม่น้องสาธิตกับแม่น้องแพรว ก็คือแม่น้องแอดนั่นแหละ แม่น้องแอดเนาะพูนอยู่พู
โอ้สวัสดีค่ะ
ก็เสีย โอ้ ฮ่า ฮอด โดย โดยตอนนี้เราก็อยู่ ใกล้สิฮอดครัวแล้วเนาะเฮาย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะป้าบ่เห็นเห็ดจักดอกเฮามาหาเห็ดปวกเนาะ อากาศแดดร้อนพู้ เฮาใกล้สิอ่า ข้ามครัวไปแล้วเนาะข้ามครัวไปแล้วก็สิไปถือกับหน้าป้าของน้องแพรวโดย แม่น้องแพรวกับอ่า แม่น้องสาธิต ย่างมาแต่ ก็ใกล้อยู่โดย เนาะน้องแอะใกล้อยู่โดยเอ้าน้องแพรก็สิถ่ายตามหนทางไปให้เบิ่งเลยเด้อบัดนี้ตอนเฮาข้ามขัวเนาะ โดยโดยไปเฮาก็ย่าง มื้อนี้เฮามาหาเห็ดปวกเนาะบ่ได้เฮ็ดเฮาก็ เห็นหยังก็เอาเบิดถ้ามันกินได้เนาะ โดย อ้าว น้องแพรวบ่ได้มาทางนี้โดน ตะกี้เนาะกินฮอดตอนยายพาย่างมาแต่เฮือน ฮอดนาดง ฮอดเกษตรโดย ไกลไกลย่างมาคุมือคุมือเนาะยายมาแต่ตลาดกะพากันย่างมาท่านี่แหละพูนย่างมาตามหนทาง ตามป่าตามดงเนาะย่างเลาะมาแล้วก็ทางหัวมันก็สิเป็นขัว โดย อากาศร้อน โอ้ยใบยะนางงามแต่ คือผืนสระนี่แหละ ออกกินนี่ให้ละโง่สิว่า นางเก็บนี่คือสิคักของผมไปสิ บ่งก็หลายๆ เฮ็ดอยู่ซ้าย ขาวละโงกให้อยู่นี่ ถ้ามันจูมเนี่ยมัน คล้ายๆคือใบไม้ สิบ่ค่อยเห็นถ้ามัน เห็นดอกบานดอกหนึ่งนี่เฮาก็สิหาดอกจูมมันหั้นนะมันจะเห็นถ้าเห็นนี่ต้องเห็นดอกบานก่อนคือ ดอกจูมนี่ดอกจูมนี่มันสิบ่ค่อยเห็น โดยเนาะโอ้ ทางนั้นก็สิเป็นทางขวา ป้าป่า กว้าง มือก็อยากสั่นๆเด้อเนาะ โดย อันนี้น้องแพรวถ่ายในอัน โทรศัพท์ตาโดย น้องแพรวจับกล้องโทรศัพท์ตารู้สึกว่าแน่นกว่าเนาะแล้วก็กล้องสิบ่ค่อยสั่นแน่ น้องแพรวจับโทรศัพท์น้องแพรวยังบ่ค่อยลึกมันสิสั่นไว้สิแหละ ประมาณนี้แหละโดย เอาน้องแอน ป้ามาอีซี่กกนี่หั่นนะดกๆ เอิ้งขับไปส่องมังเฮ็ดก่อน คือสิไปแต่ออกแท้ แม็กน้องแพรวก็สิเบิด โอ้แม่งยังบินมาจับมือถือนี่ น้องแพรก็เว้าไทยซับลาวเว้าอยู่เพื่อนบ่ถ่ายคลิปน้องแพรก็เว้าไทยซับลาวแบบ ลงปาก บอก โดยตัวนี้เขาก็สีอย่างขามครัวแล้วเนาะป้า เอา
ติดออกมาเลย
ฮะ
รถติด
รถติดป่ะนี่
อืม
<laughs> ถามหาเฮ็ดเลยยังบ่ได้เฮ็ดซ้ำ ขัว นี่น้องแพรวสิไปไทยน้องแพรวต้องขี่ผ่านทางนี้และเห็นหมอทางหน้าเป็นด่าน ด่านแบบจำบัตรสีขามกลับไปกลับมานี่แหละเดี๋ยวนะ รถติด ผ่านแม่ รถคันนี้ตันไม่หายเลยยังบ่ขาม โดยอันนี้เขากลับมาฮอดบอนแถวที่น้องแพรวเคยมาหา หน่อไม้เมื่อนั่นแหละที่น้องแพรวมาหาอันเอื้อยน้องแพรวเนาะอ้าหน่อย อ้า ลิงคือเด็กน้อยนี่นี่ก็ได้ ต้องการขาย ดินกว้าง รถหลายๆรถติดเนาะ โดยตอนนี้น้องแพรวกะเขามาป่าเลยเนาะกับแม่น้องแพรวสองคนแยกย้ายกันหาน้องแพรวกับแม่น้องแพรวกะมาหาเราเฮ็ดอ่าแม่น้อง อาทิตย์กะไปหาเราคุจิรอเฮ็ดเฮ็ดกะเอาเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้กะฮักหน่อไม้ โดยแยกย้ายกันเนาะมาจัง หาเห็น ยังแม่
เพื่อนเพื่อนถึงแล้ว ยิ่งนั้นไปต่ออยู่ถึงเขาโจกคนเลย
แม่นดินแบบสุ่มๆเนาะ
มันออกงานที่ผมว่ามัน
ไปแต่ออกอยู่ได้นี่มันแบบ ดินมันสุ่มนี่ค่ะ บ่เห็นเฮ็ดเห็นแต่ควายขี่กระเดือน โดยต้นนี้เขาก็หามาได้สักพักหนึ่งเลยเนาะ บ่เห็นเฮ็ดปวกเลย เห็นแต่หน่อไม้นี่นี่ สี่หน่อเนาะหน่อไม้ลาย สองตัวได้ก็บ่เห็นตัวได้ก็บ่เห็น ยายป่วยเนาะถ้าเฮานอนอยู่เฮือนแบบสั้น เฮาก็สิบ่มีหยังกินโดยเฮาก็ต้องมาหาเลาะเฮ็ดปวก หาจีรอไปขายเอาเงิน ซื้อยอกซื้อยาเนาะ โดย อ้าวแม่เฮาสอดหน้าเลยเดี๋ยวนี้แม่ นี่เฮาออกฮอดหน้าเลยนี่ อันนี้ก็เป็นน้องที่น้องแพรวถ่าย มื้อน่ะ โดยน้องนาป้าพูนเฮือนป้าน้องแพรวก็อยู่พูน อื้อเฮ้ยแม่น้องแพรวเห็นเฮ็ดบ่นะคะ ยัง เฮ็ดบ่
อืมอืม
อืม
อืมอืม
เห็ดจีบเอาแม่จีบเอาแม่
มาลูก
อืม
นี่
อ่านี่
มันกำลังออกมันไปถูกเหมือนอะไรโลดเนาะ มาที่ลูกมันเลย เอาแล้วก็ถูก
ดอกจูมเนาะมันกำลังโพดเนาะ
ก็ได้หมูใหญ่เลย
นี่คือหมูเนาะ
มาลูก
เราบุงหมูมัน
โทเราคือได้ใหญ่เอาที่เอา
ดอกนี้จูมหน่อย จ้าเขาปิดเลย เอาหมูมันเลย
นี่ตามไป
เฮ้ยล้างพี่
ก็คือได้พักนี้ได้ถ้าเถานี่เนาะ
อืมอืม
เปิดออกให้ใบใหม่ที่เราเห็นบอกสร้างเลยเขาจะออกนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เห็นไหม
เอาพวกมาใส่ลูกเอาพวกมา เอาพวกมาหนึ่งดอกนี่นี่ เดี๋ยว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 โอ้ยเถาเลย
อืม มันล่ามนะพี่
เอาพวกมา
เอาคู่
ลาบแล้ว
สสุกเอ้ย ผีฟ้าพี่แม่พี่ นี่ไม่แต่ดอกนี่
เปิดเจ้าเปิดได้ไหมเปิดใบใหม่ที่ยายหล่ะเดินบอกเขาเห็น เดี๋ยวก็
ทางงาม
เปิดด้วย เราลามาหมดไง น้าเปิดให้ ร้านนี้ แต่แต่ว่านี่อันนี้เนาะ
อืมออกแต่ว่านี่
ที่มือเก่าแล้ว เฮ้ยออกมาเจอ ตัวพวกคุณมันออกก่อนนะคะ ออกบ้านตัวมันออกก่อน ตัวเราเรามากับจูนะ ตัวนี้จะออกก่อน
มันมันจะคืออันเฮียเลย
ดอกน้อยๆเฮ็ดดอกน้อย
ปวกน้อย เบิดเท่านี้บ่เห็นอีกได้ไหม อืมหอมอยู่
บางเทื่อมันกำลังเกิด
อันนี้ค่ะบ่แม่นเด้อเห็ดผีเบื่อ บ่เห็นเนาะ อืม อืม อันนี้สองดอกนี่แม่น้องแพรวเห็น ดอกเรือเพิ่นดึงบ่ขาดอะ อืม อันนี้มันเน่า อืม อันนี้มันเพิ่นเน่าซ้ำ
นี่ยังบ่เห็นในเบิ่งดูนี่ ไปถ่ายน้ำปะ
ใช่ไหม
งูนี่เห็ดปวกออกค่ะ เฮ้ยเฮ้ยตายหัน ไม่เนาะ
อ่า
นี่ นี่
อ๋อดอกงามๆเนาะ
นี่นี่มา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 นี่นี่ นี่สวยสวยนี่ สวยมากเลย นี่สวย
อ๋อนี่ก็ ยังดอกสูงๆอยู่
นี่
โอ้
นี่
อ้าว
อันกูเอาวันเนี่ย
อืม
เออมันลามของมึงจ้ะ เออลาม
อืม
วันนี้ก็ใส่ เออฉันเอาขยายก็เขาอะไร
ว้า
เก็บได้ระบบมันนี่
เออจิ้ม
อ่ะเก็บเลยอันนั้นเขากูให้มึงเก็บใส่ตัวจูม เออ อะไรมันได้เฮ็ดมัน โอ้ยก็ได้เฮ็ดมันยงมันเยี่ยมญาติร้านเถอะแหละ บ่ว่า โอ้ก็สิไปว่าหาเฮ็ดไปนะถ้าสิได้มาหาเจ้านะอืม
จิ้มจิ้มจิ้มแม่
มาแม่สิกินเอามา กินไม่ได้บ่ทางนี่บ่ เออเดี๋ยวมันกำลังโอ้ได้เฒ่าเอ้ยจอบมึงเด้อเนี่ยเบิ่งบ่แรงนะสิ นี่ค่ะ เอ๊ะเถาเอ้ยมันดอกน้อยเถาเฮ็ดอันนี้
โดยเดี๋ยวพบกันอยู่เพื่อนเด้อเนาะโดย
ทงเท่าไหร่ เคยแต่สี่สิบห้าโห ทงเท่าไหร่ก็ขายเถาเอ้ย
สี่สิบกับบ้านสามสองทงเจ็ดสิบ
อืมเอาใส่ครบ
อืมมันจะปงกว่านั้นนะเห็ดมันจะบอกเขาเลย
บ่เอออาจจะทั่วเขาจะบ่ปงเนาะ
อืม
เออมันก็บ่ฮู้เนาะ กูแม่นไป กูจะว่าเขามันออกหันน้อยๆก็เห็น
อืม
จูบก็เห็นค่ะมันออกเพราะว่าเฮ็ดอันมันบ่มักอัน หก มันเตะไม่เท่าเนาะ อื่นมันเลยเอ้ยเอ้า คือเต็ด แดงมันยังเอาเด้อ
ซื้อเห็ดก่อน
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
สวยเลยแซ่
อืม
นี่เห็นบ่นี่เห็ดปวก
จุ้มสิ
เออ
มันออกเป็นจุ่มท่านมันยังเอาเด้อมาแล้ว
เห็ดปวกธรรมชาติ
นี่คือธรรมศาสตร์
ดอกง่ายอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
อืม
มาแล้วบ่มาทำมันดอกน้อยนี่
เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ต้องบอกเอา เอามาเนี่ย
ไปไป
นี่
ซื้อได้อย่างกระติบเนาะ
เห็ดป้า
บ่ได้แล้วมันหกสิบหกสิบเลยเถอะ
บ่ได้ ครับ
กูซื้อใส่แดงยังหกสิบ
ต่อบ่เป็นนะ
หกสิบพัน
เอ้ย
ก็จะเขียนใส่ในผ้ามันดอก
ได้หลายวีลอกตีนข้างในเลย
แม่นอร่อย อร่อยกว่าบาท
อืมได้ดอน ดอนดอนให้รูปหน่อยบ่นี่
โอ้เล่อันนั้นมันร้อยสิบ
บักเล่กูก็บดไปเวียกฮะ
อืม
ใช่
ไปอัน
จะมาตีบักดำอีกได้ถู
อยู่นะครูผู้
บ้านบักผู้ผู้
เจ้าไปเฮ็ดเป็นเจ้าไปเฮ็ดกินเงินมือเจ้าบ่ไปเขาก็บ่ได้ให้ก็ได้
ไปเลยเดี๋ยวดิ
จดมีกูยกเลย
บัด
ยกเลยนะ
ดอนทางผู้ฟ้า
อ่ายกแล้วแหลนกระตุกไผก็
อัน
โดยน้องน้องแพรวก็สิขอจบคลิปพร้อมบรรยากาศสวยๆงามๆแบบสิเนาะโดยขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งน้องแพรจงมีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยของเก่าเด้อโดยสายบุญก็คือกันเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้น้องแพรก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อ